ดูยังไงว่าผู้ชายคนหนึ่งจะจนหรือรวยในอนาคต ข้อ 1 ครับ ดูงานอดิเรกของเขา งานอดิเรกของผู้ชายเป็นตัวกำหนดระดับของเขา ถ้าผู้ชายสนใจแต่เรื่องบุหรี่ แอลกอฮอล์ไพ่เกม และผู้หญิง นอกเวลางานนั้น โลกแห่งจิตวิญญาณของเขาจะน่าเบื่อขนาดไหน นะฮะ ข้อ 2 ครับ ดูบ้านช่องที่อยู่ของเขา ผู้ชายที่เต็มใจจะรักษาความสะอาดนั้น จะเจอแต่ความโชคดีในชีวิต นะฮะ ข้อ 3 ครับ ดูเพื่อนฝูงของเขา ผู้ชายแบบไหนก็จะดึงดูดคนแบบนั้น นะครับ ข้อ 4 ครับ ดูว่าเป็นผู้ชายที่มีวิสัยทัศน์กว้างพอไหม จิตใจกว้างพอไหม เพราะความกว้างทั้งสมองและจิตใจของเขานั้น จะกำหนดระดับความสูงของชีวิตเขา คุณเห็นด้วยกับผมไหมครับ กดติดตามผม อาลีบาบา เรา ก้าวหน้าไปด้วยกันครับ